ราดใส่เลย ใส่แบบฉ่ำๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูปลาเผาค่ะพี่น้อง ปลาเผาโตใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องคะ เผามาแบบสดๆ เลยค่ะ ยังฮ้อนๆ อุ่นๆ อยู่ค่ะ อันนี้เผาเองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนี่ค่ะ หนูสิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะคะเด้อ แบบซีฟู้ดค่ะ หนูสิบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบถั่ว เพราะว่าหนูมักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเองคือเก่าค่ะ ผักเครื่องเคียงมื้อนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ผักแกล้มเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีต้นหอม มีแตงกวา มีอันผักสลัด มีผักชีค่ะพี่น้อง แล้วก็มีอันผักกาดขาวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ มีหลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันเต็มเนาะค่ะเนาะ เอามาแกล้มค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีขนมจีน ขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มากับน้องค่ะพี่น้องค่ะ อันน้องเพิ่นบ่ได้ไปเล่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบชวนมาถ่ายนำกันค่ะ หลายคนก็ถามว่า เออ น้องไปไสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นบ่ไปเล่นค่ะ ก็เลยได้อันมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นมาถ่ายนำค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ค่ะ วันนี้มาเด้อค่ะเด้อ อ่ะ กินเลยบัดนี้ ใส่คนกัน แซ่บเนาะ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
บ่แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อ <laughs> แซ่บนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ พาอันเพิ่นกินหลายเทื่ออยู่ค่ะ ชวนเพิ่นกินตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปเล่นแม่นบ่ทาม เพิ่นติดเล่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาจากโรงเรียน ก็เลยบอกว่าถ่ายนำเอื้อยแหน่มื้อนึง เพิ่นก็เลยมาถ่ายนำ ใส่จังซี่เนาะค่ะเนาะ ชิมอีกจักหน่อย มาค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องกินเมี่ยงปลาเผา มาเลยค่ะเด้อ แซ่บๆ ค่ะ ใส่จังซี่ ใส่ผักชีแหน่จักหน่อย ขนมเส้นอยู่พี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มันอันเป็นสีขาวแล้วมันแสงมันบ่งาม หนูก็เลยอันเอาผักมาเต็งไว้อีก นี่ ต้มมาอยู่จ้ะ ใส่น้ำจิ้ม ราดเลยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า กินเมี่ยงปลาเผานำกันแซ่บๆ จ้ะ คิดอยากค่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว น้องก็อยาก แต่ว่าก็บ่มีเวลาเฮ็ดปานใดนะคะเนาะ เพราะว่าเผาเองค่ะ มันสิใช้เวลาโดนแหน่ในการเฮ็ด ห่อเลย ผักสลัดห่อเลยจ้ะ ยังฮ้อนๆ อยู่เนี่ย ระวังเด้อ มันฮ้อนเด้อ นี่ ใส่เลยจ้ะ เผ็ดบ่ <laughs> อย่าจิ้มหลาย สิบ่ได้เฮ็ดอันแบบถั่วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนูมักแบบนี้ มักน้ำจิ้มแบบนี้ แซ่บจ้ะ แบบถั่วก็อาจจะแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนเฮามันมักบ่คือกัน ฮ้อนบ่ มันยังฮ้อนอยู่พี่น้อง เผามาใหม่ๆ เลยจ้ะ เผาเองเนาะค่ะเนาะ ราดใส่เลย ใส่แบบฉ่ำๆ ตั้งหน้าตั้งตากินแต่เพิ่นนะ <laughs> มีแตงหน่อยนะ ลองเห็นนะคะ เห็นยัง <laughs> มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ บ่ดู
มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ
<laughs> เพิ่นสิขี้อายเนี่ยจ้ะ แต่ว่าแบบถ้าบ่ได้อยู่หน้ากล้องนี่เว้าเก่งๆ จ้ะน้องหนู น้องชายเนาะค่ะเนาะ หนูมีน้องชายสองคน คนกลางเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ เพิ่นใหญ่แล้วล่ะ อายุห่าง คนกลางห่างกันกับหนูประมาณ 2 ปี แต่อันนี้นะแบบคนสุดท้องแบบเนี้ย ประมาณ 10 กว่าปีเลยจ้ะ ประมาณ 14 15 ปีนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มีคะน้านำ ปลานิล หม่องท้องมันนี่แหละแซ่บ จิ้มนิดเดียว บ่ต้องจิ้มหลายมันเผ็ด ได้บ่ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ตักเอาจ้าหม่องเนี่ย หม่องท้องมันเนี่ย หม่องมันๆ หม่องแซ่บเลยจ้ะ <laughs> คำโตๆ เลยใช่ไหม คำโปมๆ คือเก่าจ้ะ อันนี้หนูลดอันความเผ็ดลงเลย <laughs> ปกติจะเผ็ดกว่านี้
เอาออกก้าง
เอาก้างมันออกบ่ แป๊บนึง
ออกอันเนี้ย
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ แซ่บจ้ะพี่น้อง หมาน้อยก็พอหมาน้อยจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บครับ
เพิ่นอันอยากกินมาดนแล้วล่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดให้แหน่อยากกิน แต่บ่มีเวลาเฮ็ด นี่ห่อผักสลัดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอย่างอื่นใส่ทีหลังค่ะเนาะ มันเต็ม คำใหญ่ๆ จ้ะเนี่ย ห่อเลยบัดนี้ ขึ้นดังเลยจ้ะต้นหอม อันบ่ได้เอาผักอันโหระพามาจ้ะพี่น้อง ซื้อมาอยู่แต่ว่าอยู่ตู้พุ้นบ่ได้เอามานำ อันนี้ก็เต็มแล้วก็เลยแบบบ่ได้ถือมานำ บ่ได้หยิบมานำจ้ะพี่น้อง กินกับโหระพาก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวเอื้อยออกฮะ เห็นกระดูก ระวังกระดูกมันด้วยเนี่ย นี่ นี่ล่ะจ้ะ เด็กน้อยขี้อาย อยู่หน้ากล้องนะเพิ่นขี้อาย หลังกล้องนี่ว่าซั่น เว้าเก่งเก่ง อยู่อัน อายุจักปีแล้ว อยู่ ป.ใดแล้ว
ป.2
ป.2 แล้วบ่ ป.2 ครับ
ป.2 ครับ
โอ้ย ไก่อิ่มแล้วบ่ ไก่แล้ว <laughs> ปลาเผาจะสิหมดตัวหนึ่งจ้ะ
ยังบ่อิ่ม
ยังไม่อิ่มบ่
ใส่จ้ะ ใส่จ้ะ
เจ๊เยอะ เจ๊สิไปใส่อยู่
น้อง
น้องก็ เอาเจ้า เว้าภาษาโซ่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าไผอันเบิ่งคลิปหนูซุคลิปนะ หนูสิบอกอยู่ว่าหนูเป็นคนเว้าภาษาโซ่จ้ะพี่น้อง อาจจะมีแบบมีภาษาโซ่มานำแหน่บางคลิป เออ ได้บ่ ระวังมันถืกขาเด้ เพิ่นกินคักแน่ สมกับเพิ่นอยากจ้ะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเฮาแบบยาวเบิ่ง <laughs> รับประกันความยาวเหยียด เหนียวนุ่มพร้อม น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ ได้บ่ กระดูกเด้เนี่ย เออ ระวังกระดูกเด้อ เออ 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 ตายแล้ว <laughs> เกือบหกพี่น้อง เกือบบ่ได้กิน เออ เอาออกไป มา เอ้ย นี่ให้ เออ เอา กินบัดนี้ อิ่มแล้วค่ะ หนูอิ่มแล้ว เดี๋ยวให้น้องกินก่อนค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากจะให้เพิ่นกินให้สะใจก่อน เป็นจั่งใด
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ ฮะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
จุใจบ่บัดนี้
จุใจ
<laughs> นั่นล่ะค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เกือบหมดตัวหนึ่งนะซ้ำเนาะ กินกับผักแซ่บๆเลยค่ะ เมี่ยงปลาเผามื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะ ที่อันผู้ท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปของหนูด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ